แทนสวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะ ก็จะมารีวิว เจ้าตัวนี้นะคะ มันเป็นเยลลี่เนาะเขาเขาเป็นตัวเยลลี่นะคะ
เป็นวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปสอดไส้แยมกลิ่นเลมอนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแกะกันเลยนะคะชึบ
อืมแกะง่ายเนาะ
เดี๋ยวมันมีรอยปะให้แกะอยู่นะ
อืมแกะง่ายแล้วขอดูข้างในหน่อยสิคะ
ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่
อืมอ๋อเป็นชิ้นใหญ่อะหยิบมาให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
เป็นไงอ่ะ
สัมผัสมันแบบนุ่มมากอะ
อืม แค่ในซองมันก็นุ่มแล้วนะคะทุกคน สัมผัสมันแบบแบบ
ไหนลองกดดูสิคะ
หนึบหนับหนึบหนับอ่ะ
อ่ามือออกมือหนึ่งค่ะอ่าอืม
เป็นไง
ข้างในเป็นไส้เลมอนด้วย
อ่า
เหรอ
ลองกัดดู
กลิ่นเลมอนก็มาแล้วทุกคน
ลองกัดดูเลยค่ะ
อ่าลองกัดดูนะคะ ลองกัดดูนะคะ เออ
ระวังฟัน <laughs> ฟันใบตองโยกอยู่ <laughs> จะได้หาคราวนี้
ค่ะก็ได้กัดมานะคะ ก็คือแบบที่แค่กลิ่นที่น้องใบตองดมตอนแรกนะคะ ก็กลิ่นเลมอนมาเต็มจมูกแล้วทุกคน แล้วรสชาติของมันนะคะ คือเลมอนที่แท้จริงนะคะ ค่ะ <laughs> อร่อยมาก
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะน้องใบตอง
เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเหมือนกันนะคะ
อืมอร่อยใช่ไหมคะขอแม่กินเม็ดหนึ่งสิคะลูกหนึ่งอืมนี่นะคะลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้
คุณแม่ลองชิมดูนะคะทุกคน
อืม
เป็นไง
มันมีความหนึบหนึบค่ะ
หนึบเหรอ
ใช่
อืม
เราต้องใช้ในเวลาการเคี้ยวนานนิดนึงนะคะ
ใช่ เพราะว่ามันเหนียวนุ่มหนึบหนึบจริงๆนะคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากกินเหมือนน้องใบตองนะคะ บอกแล้วนะคะ ไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย